กลับมาพบกับรายการ The Camp ค่ายหรรษาในแคมป์มือใหม่หัดแคมป์ราชบุรีตอนจบกันค่ะ หลังจากตอนที่แล้วเกรเตอร์และน้ำมนต์ campers ของเราทบทวนทักษะการใช้เงื่อนเชือกที่แม้จะเคยฝึกมาหลายค่าย แต่ก็มีลืมๆกันไปบ้างนะคะ พอต้องมาใช้อีกครั้งหนึ่งในการกางเต็นท์ก็เลยต้องทดสอบกันหน่อย ด้วยการจำลองสถานการณ์ฝนตกหนักในป่า เพื่อดูว่าเต็นท์ที่ทั้งสองคนกางนั้นจะรอดจากพายุฝนหรือไม่ ติดตามใน อี พี นี้กันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ channel The ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่ในเต็นท์
อ้าว ฝนตกแล้วเนี่ย
ฝนตก ทำไมเราไม่เปียก
ฝนตกฝนตก
อ๋
ตายแล้ว
อ
เกเตอร์
วิธีการดู
ครับ
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ่ะครู ครูครูบอกให้ออกมาเพราะว่าครูบอกว่าถ้าไม่ให้ออกก็คือ
โอ้
อย่าเพิ่งออก
ใช่ครับ เอาออกได้เกเตอร์
ฝนตกเหรอ
โอ้โหรถก็คันย้ายใหญ่
นั่งหรือยังไง
เกเตอร์นั่งใช่ไหม
ใช่
และตกอยู่จุดเดียวด้วยนะเกเตอร์
เป็นการ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นการทดสอบว่าแบบถ้าถ้าในกรณีที่ไปกางเต็นท์แล้วมีฝนตกเนี่ยอ่า
ใช่
เชือกที่เราผูกไฟชีคต่างๆที่มันให้มันตึงเนี่ยน้ำมันจะเข้าเต็นท์หรือเปล่าถูกต้องไหมคะครู
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้
โอเค
อืม
คือการทดสอบอย่างหนึ่งที่พี่มีบอกเกเตอร์ เป็นไงบ้าง
<laughs>
ชุ่มฉ่ำไหม
ชุ่มฉ่ำครับ
ชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหม ที่เกเตอร์เปียกเป็นเพราะว่าเกเตอร์
นั่ง
นั่งใช่ไหมเพราะว่ามันอาจจะมีช่องเล็กๆน้อยๆเช่นอย่างหน้าต่างอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เวลาฝนตกหนักๆเกินเต็นท์รับไม่ไหวมันอาจจะเข้าตามช่องต่างๆได้อันนี้เป็นกรณีพิเศษเล็กๆน้อย
แต่ถ้าเราผูกไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเงื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ
มันลงมามันก็จะมีโอกาสน้ำที่จะเข้าไปได้ง่ายมากกว่าถูกต้องไหม
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าเต็นท์มันจะ
หรือหรือถึงขั้นเต็นท์ล้มไหมครู
เต็นท์ล้ม
อืมเป็นไม่ได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเชือกทั้งสี่มุมต่างคนต่างดึงมันจะ
ไม่ อืมอืมอืม
balance กันอยู่ครับ
โอเค
ครับ
อันนี้ก็ให้เห็นข้อสำคัญของเงื่อนเชือกในการกางเต็นท์อ๋อ
กางเต็นท์ใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
โอเคก็หมดภารกิจการกางเต็นท์แล้วต่อไปภารกิจเรื่องของการกิน
เอาละสิ
อ่า
อ่า
อาหาร ต่างๆที่น้องๆซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงสนามกันจริงๆแล้วเรียนทั้งเงื่อนเชือกเรื่องของการแพ็คกระเป๋าเรื่องต่างๆที่ครูติแล้วก็ครูโอมบอกแล้วตอนนี้เดี๋ยวได้ลงสนามจริงแล้วก็ไปลองใช้ชีวิตในการกางเต็นท์จริงๆค่ะ
Let's do it.
ระยะทางที่เราจะไปตั้งแคมป์นะคะ เดินไม่ยากทางง่ายๆค่ะพี่เต้ แต่ว่าก็มีบางจุดที่เป็นก้อนหินก้อนเล็กๆทำให้ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินนิดหน่อย แต่รับรองว่าคุ้มค่ะ
แต่เวลาเดินจริงๆเนี่ยเดินในป่าในเขาพวกเนี้ย ระยะก็ไม่ไม่น่าจะเกินสามเมตรในระดับสายตาเรา
ตอนนี้เป็นทางน้ำ
จะหาหน่อไม้ไม่มี
หน่อไม้นี่มันมีเยอะในช่วงหน้าไหนเหรอคะ
หน้าฝนลูก
หน้าฝน
เขาก็ว่าเป็นทางเดินทับ เพราะข้างบนมันจะมีมีแอ่งน้ำอยู่ ถ้าเดินก็พยายามเดินที่มัน แน่นๆหินแน่นๆหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยถ้าหินก้อนเล็กๆมันจะปิ้นง่ายเดิน ลิงพันไก่ โอมลิงพันใหม่เว้ย โอมลิงพันใหม่
เราเดินทางมาถึงจุดชมวิวเขาลูกนิมิตแล้วนะคะพี่เต้ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรแต่
ครับ เหนื่อยนะ โอ้แต่ภารกิจคือไม่ใช่แค่มาถึงแล้วก็ชมวิวอย่างที่จุดเขาบอกแล้วก็ลงได้ไม่ใช่
<laughs> อ่า ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำคือจะให้น้องๆเนี่ยมาเรียกว่ามาปิ้งย่างทำอาหารที่นี่
อ่าได้ลองปฏิบัติจริงทั้งเรื่องของการกางเต็นท์การเลือกสถานที่ว่าทำไมจุดไหนควรกางไม่ควรกางแล้วก็การทำอาหารเพราะว่าน้องๆเนี่ยได้ซื้ออาหารมาทำภารกิจที่หนึ่งไปทีนี้นำอาหารที่ซื้อเนี่ยมาประกอบอาหารทาน
นี่ ครับ ครับ อืม
อ่าแล้วก็การประกอบอาหารเนี่ยก็ต้องจุดไฟเองด้วย
ต้องจุดไฟเองต่างหาก
อ่า
พี่อุ๋ยแล้วน้องๆรู้อย่างว่าเขาต้องนอนในเต็นท์วันนี้เนี่ย
ยัง
ยังอะ
ยัง
เซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยฮะ
เซอร์ไพรส์ทีเดียวเลย
โอเค ตามนั้น
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนทำได้ไม่ได้
ครับผม
ได้กินหรือเปล่า
อ่ะไปเกเตอร์น้ำมนต์ไปหาที่กางเต็นท์กัน
ให้น้องๆหาพื้นที่กางเต็นท์กันเลยดีกว่า เต็นท์ที่กางนะคะเป็นเต็นท์สนามง่ายๆที่น้องๆเตรียมมา เรื่องเต็นท์ไม่ทดสอบแล้วค่ะเพราะว่าน้องได้ทดลองทำกันไปแล้วในอีพี
เดี๋ยวพี่เด้กับพี่อุ๋ยจะเสียสละรออยู่ตรงนี้โอเคนะ ตามนั้น
ที่แล้ว แต่อยากรู้ว่าน้องๆนั้นจะมีวิธีการเลือกสถานที่กางเต็นท์ที่จุดไหนกัน
ทำไมเลือกกลางตัวนั้นน้ำมนต์
จะปักสมอบกไงพี่
น้ำมนต์นะคะเดินตรงไปที่ลานไม้ไผ่ top view ของเรา ซึ่งทันทีที่น้ำมนต์เลือกเกรเตอร์ก็ตะโกนถามทันทีเลยค่ะว่าอ้าวแล้วจะตอกสมอบกตรงไหน เพราะว่าตรงที่น้ำมนต์กางนั้นไม่เป็นพื้นดินค่ะ
น้ำมนต์ เลือกทำเลลัคนาที่ดีมาก คือแบบว่าพื้นเนี่ยเรียบเป็นจุดชมวิว ถามน้ำมนต์ว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้ น้ำมนต์บอกว่าเรียบแล้วอีกอย่างหนึ่งวิวดี
อืม แล้วตอกสมอบกไง
นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องแก้ปัญหาว่าถ้าไม่มีกรณีที่ไม่มีสมอบก จะต้องทำยังไง เพราะว่าครูโอมกับครูตีเขาก็ได้บอกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีดินก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ถ้ามีที่ยึดอย่างต้นไม้หรือก้อนหินขนาดใหญ่ หรือถ้าต้องไปกางเต็นท์ในอาคาร หรือพื้นปูนก็สามารถผูกได้กับเสาที่มั่นคง ทำแบบที่น้ำมนต์ทำก็ได้ครับ
ตรงนี้ก็รกเกิน
นอนแล้วน่าจะกลิ้ง
อ้าว คราวนี้มาดูเกรเตอร์กันบ้าง เกรเตอร์ค่อนข้างจะคิดหนักครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เหลือตอนนี้เป็นพื้นที่ขรุขระบ้างเอียงบ้าง
ใช่
ทำให้ครูตีต้องเดินไปหา
โอ้ทำไมที่มันหายากจังเลย มันเอียงอะ
ตรงนู้นมันเอียงครับ
แล้วตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ก็ ก็ถือว่าราบกว่าตรงนู้นครับ ก็เลยเลือกตรงนี้ แต่ถึงจะรกแต่ก็เดี๋ยวเคลียร์เอาครับ
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยดูสิเข้าป่ามาแป๊บเดียวกลายเป็นว่าเต็นท์เกเตอร์มันใหญ่ขึ้นเฉยเลย
อ๋อ เพราะว่าที่เราจะต้องเปลี่ยนอ่ะ เพราะว่าของเกเตอร์แค่โยนมันก็เป็นเต็นท์ไง
ง่ายไป
ใช่ ง่ายไปเราก็เลยเปลี่ยนให้น้องแล้วก็จะได้ใช้ทักษะที่เรียนกับครูตีมา
ครับ
เสร็จยังครับเกเตอร์
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ ไม่ต้องดึงสมอบกเลยอ่า อืม เออได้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 อยู่นั่นละแล้วแข็งแรงไหม โอเค แล้วอุปกรณ์ที่เหลือเอามาใส่ไว้ นอนแล้วเหรอ อ่าโอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
นี่มา เออสมอบกไม่มีอ่าโอเคอ่ามายึดง่ายๆอ่า ใช้ธรรมชาติช่วย
พร้อมอยู่ค่ะ
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่แล้วพร้อมกินยัง
พร้อมค่ะ
อ่าไปดู พร้อมกิน อ่าไหนเด็กๆที่ซื้อมามีอะไรบ้างไหนลองมาดูดิ
มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
มันมีกึ่งสำเร็จรูป
แล้วก็ มี
มีอะไรอีก
ขนมปังครับ
ขนมปัง
ปลากรอบค่ะ
ปลากรอบ
แล้วก็มี
ปลากระป๋อง
ยำเกี๊ยมฉ่าย
มี ปลากระป๋องครับ
น้ำเกี๊ยมไข่
แล้วก็
ขนม
ขนมแล้วก็ไข่สามฟองครับ
อ่า แล้วก็ไข่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เราซื้อมาเป็นอะไร
เป็นซอง
อ๋อ
อ่า แล้วมันจะสำเร็จรูปมันจะทานได้ไหมถ้าเราไม่มีการทำ
ทานได้
ทาน
ทำแบบไหน
ต้ม
ภาชนะ แล้วต้มต้มกี่กระป๋องถึงถึงจะ
เออกระป๋องเล็กไป
ได้บะหมี่สำเร็จรูปเออ
ไม้ไผ่ได้ไหมครับ
เราลืมไหม
ลืมครับ
ลืม ถ้าจะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องซื้อแบบถ้วย
อืม
แล้วเราก็มาต้มน้ำแล้วก็เทใส่ถ้วยกินได้เลยสะดวกกว่าไหมเออเห็นไหมแต่ไม่เป็นไรไหนๆซื้อมาแล้ว คุณมีภาชนะให้ แล้วเอาไปแก้ปัญหาเอาเอง เห็นไหมทำให้สำเร็จภารกิจนี้ให้เวลา ยี่สิบ นาที
จัดการเรื่องที่นอนไปแล้วคราวนี้ครูตีก็ให้โจทย์ต่อไปคือการก่อไฟ
ติดแล้วติดแล้ว เรายังไม่ได้ใส่น้ำเลย
นี่น้องๆจะต้องพึ่งอภินิหารหลวงปู่เข็มไหมคะเนี่ย เพราะว่าดูทรงแล้วผ่านไปสิบนาทีไฟยังไม่ติดเลยค่ะ จะได้กินไหมเนาะ
ตั้งกองกองไฟต้องต้องเคลียร์อะไรก่อน
กระซิบน้องๆทางบ้านแล้วก็คุณผู้ชมนะคะว่าหลังกล้องเนี่ยต้องบอกทีละขั้นตอนเลยค่ะลามไปถึงครูตีที่ก็อดรนทนไม่ไหวเดินเข้าไปช่วยไม่ต้องพึ่งหลวงปู่เข็มจนไฟติดแล้วค่ะ
เตอร์ไม้ที่ผูกกาเป็นไม้แห้งหรือไม้อะไร เออ
ขณะที่น้องๆกำลังง่วนอยู่กับการต้มน้ำพี่เต้กับพี่อุ๋ยก็กำลังง่วนอยู่เช่นเดียวกันครับเอ่อไม่ได้ง่วนกับงานนะครับแต่ว่า <laughs> ง่วนกับของกินนั่นเอง
ในขณะที่น้องๆกำลังมารุมมาตุ้มอยู่เรื่องของการ
ทำอาหารการกินของเขาเราก็มีอาหารของเรานะพี่เต้
ครับเป็นวงนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> แล้วเราก็มาชุบมือเปิบชุบคุณตี
ครับ
เมื่อกี้เห็นคุณตีลงไปลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอาตัวง่ายก่อนอันนี้คุณตีกำลังทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อทำคัดไข่ลักษณะจะทำคล้ายๆไข่ตุ๋นแต่ว่าเราใช้หอมหอมเนี่ยถ้าเกิดว่าเผาไฟให้มันจนไหม้แล้วเนี่ยมันจะมีความหวาน
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไป
โอเค
แค่นั้นเองแล้วเมื่อพอถ้าหอมมันมันเอ่อไข่มันสุกแล้วเนี่ยหอมมันไหม้แล้วเนี่ยเราจะกินได้ทั้งหมดเลย
ว้าวเดี๋ยวหนูต้องลองซะแล้ว
น้องๆผู้น่าสงสารต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ของเรานี่จัดไปไก่ย่าง
ส่วนใหญ่พวกชาว camping เราอาหารง่ายๆที่เราหาหากินได้ง่ายๆแล้วก็กรรมวิธีการทำไม่ยุ่งยาก
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่อุ๋ยอยู่นี่ปุ๊บมาแล้ว
นี่
พาไม่ต้อง
ขาไป
ไข่ตานี
เฮ้ยหอมอ่ะพี่อุ๋ยต้องดมดิ
เขี่ยไอ้ที่มันไม่ไหม้
ขนาดใส่หน้ากากนะคะกลิ่นหอมยังแบบ ขึ้นจมูกเลยอ่ะ
คือน้ำลายนะ
เดี๋ยวแบ่งพี่เต้
ไม่เป็นไร
หอมหอม
แม่พี่อุ๋ยนี่เหมาไข่ไปคนเดียวสามลูกเลยนะครับเนี่ยถูกใจเขาละ
ควันยังขึ้นขึ้นอยู่ไหมอืม
มันมันมีควันเยอะมากเลยอะดูดิ
ครับ มันอร่อยกินดิ โอ้
การที่เราให้น้องๆเป็นมือใหม่หัดแคมป์ขึ้นมาที่นี่นะคะไม่ใช่แค่มาก่อไฟกางเต็นท์ให้เป็นเท่านั้นแต่ว่าทั้งสองคนนั้นจะต้องนอนบนนี้อีกด้วย
ส่วนพี่เต้กับพี่อุ๋ยเนี่ยโอ้ยนอนเต็นท์จนเบื่อละก็เลยขออนุญาตเสียสละให้น้องๆทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตชาวค่ายแบบเต็มปอดไปเลยแต่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ใช่ว่าเราปล่อยน้องสองคนนอนอยู่แค่นี้นะครับเรายังมีทีมงานคอยดูแลอย่างห่วงๆอยู่ไม่ห่างจนเกินไปไปก่อนนะจ๊ะเกเตอร์น้ำมนต์
ตอนนี้ก็ค่อนข้างมืดแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พี่อุ๋ยกับพี่เต้ก็นัดเกเตอร์ไว้เช้า ก็ไหนๆจะมืดแล้วก็เงียบขนาดนี้ก็ขอนอนเลยแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่เดี๋ยว รอเช้ากว่านี้เราก็จะไปหาพี่เต้กับพี่อุ๋ยนะครับ
วันที่เราถ่ายทำนะคะอากาศนั้นหนาวมากพอดีแถมยังมืดเร็วเช้าช้าอีกด้วยแววๆว่าไม่มีใครออกจากเต็นท์เลยค่ะ
ลงไปแล้วข้างล่างแล้ว นี่
เงียบเลย
จุกรู
ฮัลโหล
จุกรู
ตื่นยังเดี๋ยวไปดู เกเตอร์ครับ เตอร์ครับลูก
อ่าต้องกดออกตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้
อยู่ไหม
โอ้เปล่าอยู่เปล่า
อยู่โป๊ไหม
นี่ สวัสดีลูกสวัสดี โอ้ย มันหนาวหนาวหน่อยเนาะ
แล้วไม่ปิดไม่ปิดหน้าตรงหน้าต่าง
หน้าต่างฝั่งโน้นไม่ปิด
ลมมันก็โกรกเข้ามา
กลัวหายใจไม่ออกไงข่าวเรื่องคนตายในเต็นท์มีเยอะเกเตอร์เลยกลัว
กลัว
เหลือไว้นะ โอเคอาจัดแจงธุระตัวเองเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาพี่น้ำมนต์ก่อน
เดี๋ยวปิดให้ก่อน เกเตอร์คนจริง
สองพันยี่สิบเอ็ด
เจอลมแบบนี้น้ำมนต์แย่ไหมเนี่ยไม่แย่เลย
เพราะว่าน้ำมนต์นี่จะ เต็นท์เนี่ยจะรับลมได้มากกว่าของเกเตอร์นะคะ
เต็นท์ยังอยู่นะอาจารย์
ยังอยู่ ผูกแน่นเลยไม่มีสมอบกแต่แบบใช้วิธีการ apply น่าจะตื่นแล้วแหละ
Rise and shine น้ำมนต์
Morning
มีคนมาปลุกแต่เช้าเลย
โอ้
morning
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตปิดไฟฉาย
น้องบอก
มากค่ะ
น้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ปลุกดีกว่าปล่อยหนูนอนค่ะ
อากาศกำลังสบาย
เดี๋ยวให้เวลาน้องแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันแล้วก็ตรงกองไฟแล้วก็ทำอะไรก็ก็แก๊กต้มชากาแฟ
ได้ค่ะ
น้ำมนต์คนจริง โอเคเก่งมากลูก
ค่ะเดี๋ยวจัดการภารกิจแป๊บนึง
โอเคจ้ะ
มาคราวนี้น้องๆได้ครบสำหรับการ camping เบื้องต้นเลยนะครับพี่อุ๋ยว่าแต่ไปคุยกันเลยดีกว่า
ว่าไงเกด
อืมสวัสดี
ตื่นยัง ไม่เลยเหรอหนาวไหมหนาวไหม
โอ้โหขี้หดตดหายเลย
นี่วิวสวยมากแต่ว่าบรรยากาศดี
หนาวจะตายแล้วนะ
หนาวมาก
นอนนอนไปเซียนเป็นตำหลังเหรอ
ไม่ถุงนอนไง มีถุงนอน
ประเมินสถานการณ์หน่อยที่เมื่อคืนเป็นไงบ้างหลังจากที่ ตอนหัวค่ำพวกพี่เต้พี่อุ๋ยจาติลงไปแล้วเป็นไงลูก
หลอน
เอ๊ะ
มืดปุ๊บก็เข้าเต็นท์นอนเลย
เหรอ
เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แสงมันไม่มีแล้วไงคะมันมีแค่แบบพอสลัวสลัวจากคบเพลิง ก็นอนกันเลย
แต่ทีมงานที่ที่อยู่ด้วยกับน้องๆเนี่ยก็แบบเหมือนบอกว่าเอ๊ะก็เป็นห่วงว่าจะนอนนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เพราะอากาศมันช่วงนี้มันตอนวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเย็นมากค่อนข้างเย็นพอสมควรเลย
ใช่
มีคนมาแอบดูเห็นไหม
ไม่เห็นเลยเพราะว่าเข้าเต็นท์นอนเลย มีแต่เสียงหมาหอนค่ะ
โอ้
ตลอดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมาชอบหรือว่าแบบหรือหรือมีอะไรที่เราคิดว่าเออน่าจะเพิ่มเติมกับตัวเราเองบ้างเอ่ย
สำหรับหนูน่าจะเป็น เรื่องอาหารเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า มันได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆในการแบบว่าเราจะเตรียมหรือว่าบางที บางทีเราเตาไฟฟ้าเราไม่พร้อมใช้งานอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไม่สะดวกใช้เราก็อาจจะต้อง ก่อฟืนหรือว่าใช้เตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้ใช้จริงๆ
แต่แต่เมื่อวานที่ดูเวลาก่อก่อก่อไฟเนี่ยเรายังไม่รู้ คือเทคนิคของเราเนี่ยยังยังน้อยไปหน่อย
ยังไงคะครูตีเพราะว่าเห็นครูตีประกบเลย
เพราะว่าการก่อไฟเนี่ยเราจะต้องเริ่มตั้งแต่การหาฟืนเล็กๆก่อน คือก่อจุดฟืนเล็กๆได้เสร็จแล้วฟืนใหญ่มันก็จะอยู่ข้างบน
ครับ
มันก็จะลุกได้ง่าย แต่ถ้าจุดฟืนใหญ่เลยมันก็จะลำบาก
ให้เอาไม้ที่เป็นฟืนเนี่ยมาวางไว้แล้วก็
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนแล้วก็จุด
แล้วค่อยจุดฟืนเล็กที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ เพื่อให้ติดก่อนแล้ว
อ่า พอฟืนเล็กหรือมันติดข้างล่างแล้วมันก็จะมาติดกับฟืนใหญ่
อ่า
มันก็จะง่ายขึ้นถ้าไปจุดฟืนใหญ่เลยทีเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็จะยาก
อ่าแล้วเกเตอร์ลูก
อืมการหาพื้นที่การกางเต็นท์ครับ
อ่า
เพราะว่าเมื่อวานก็ไปเลือกกางเต็นท์ตรงที่พื้นมันไม่ค่อยราบอะครับแล้วทีนี้ครูติก็แนะนำมาว่า
อ่าฮะ
ให้ขยันหน่อยก็คือไปเขี่ยพวกกิ่งไม้ครับทำพื้นเคลียร์พื้นที่แล้วก็
อืม
จะได้พื้นที่ที่ราบแล้วก็นอนสบายขึ้นครับ
อืม
เรื่องทักษะกางเต็นท์เราก็ต้องดูทำเลทิศทางทิศทางลม พื้นที่อ่าถ้าถ้าใต้ต้นไม้ก็ต้องดูอย่างที่ครูโอมบอกเลยนะ ไม่อยู่ในต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็ อ่ามันมีกิ่งแห้งเพราะว่าจะหักลงมาใช่ไหมคะหรือถ้าเข้าไปในป่าดิบชื้นจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าก็พยายามอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ก็คือเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือว่าใช้วิธีถ้าไม่มี
ครับ อ่า อ่า
พื้นที่แบบราบอย่างนี้เลยในการกางเต็นท์อ่ะเขาก็จะใช้วิธีใช้เปลสนาม
อืม
ผูก
ในการยุงได้ด้วย
ปลูกกับต้นไม้เลย
ใช่แล้วก็เป็นเปลมุ้งแล้วก็กันแล้วก็จะนอนจะเป็นอย่างนั้นเอา
และอีกหนึ่งทักษะที่อาจารย์ตีจะต้องช่วยแนะนำแล้วก็อันนี้สำคัญด้วยนะฮะสำหรับน้องๆรวมถึงผู้ปกครองด้วยคือเมื่อกี้ก่อไฟไปแล้วไอ้ดับไฟยังไงให้มันปลอดภัยไม่ให้มันไปลามต่อแล้วนำไปสู่ไฟป่งไฟป่าอย่างเงี้ย
อ่า ใช
อ๋อ
นะ
่
อย่างนี้ไม่ยาก
อันนี้หลักการหลักการคร่าวๆก่อนต้องทำยังไง
หลักการคร่าวๆก็คือง่ายๆพอถ้าไฟมันมอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีน้ำ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ดับด้วยน้ำเราก็จะดับด้วยฝุ่น
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำเหลือเกินครับ มาเข้าแคมป์ส่วนมากจะก่อกองไฟ แต่ถึงเวลาที่จะกลับก็ต้องดับให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีน้ำ
ครับ
ค่ะ
นะถ้าไม่มีน้ำเราก็ทำให้พยายามที่ว่าเปลวไฟมันดับลงไปก่อน
อ่า
อ่า พอเปลวไฟเริ่มดับลงแล้วหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะเหลือเป็นเถ้าถ่านแล้ว
ครับ
เหลือเป็นเถ้าถ่านรอบๆนี่เราก็ต้องพยายามเกลี่ยให้มันสะอาดเพื่อไม่ให้มันมันลาม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเรา ไม่เกลี่ยให้มันสะอาดมันก็จะลามไปได้เรื่อยๆ
โอเค
อ่า
อืม
เราก็ใช้ใช้ฝุ่นนี่แหละ
ครับ
มันก็จะดับไปเอง
อันนี้มันจะชัวร์ใช่ไหมคะว่าแบบว่ามันจะไม่ลุกแล้ว
อ้าวเราถ้าเรายังไม่ได้ ออกเดินทางเราก็ต้องดูว่ามันสนิทไหม แต่ถ้าใช้ ใช้ฝุ่นดับมันก็จะสนิท
จากในทางกลับกันสมมติเราเข้าไปในป่าไปแคมป์ไฟไปที่ที่คนก็ไม่ค่อยได้เข้ากันไปเนี่ยเราไปเจอกองไฟกองเก่าที่เคยมีคนก่อไว้เนี่ยเราไป ต่อยอดเขาดีกว่าหรือเริ่มใหม่ดีกว่า
ถ้าจะให้สะดวกเราต้องต่อยอดเขา
ง่ายกว่าฮะ
เพราะว่า
เพราะเขาถางอะไรมาแล้วหรือเปล่าคะ
ฟืนที่เขาเผาไปแล้วแล้วเขาดับมันจะเป็นถ่าน
อ่
อ๋อ
เมื่อเวลาที่เราก่อใหม่มันก็จะลุกง่าย
า โอเค
แล้วมันก็จะอยู่ทนกว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็เหมือนถ่านนั่นแหละ
ครับอ๋อจะลุกง่ายกว่า
ใช่ไหม อ่ามันจะลุกง่ายกว่า
อ่าแล้วพูดถึงลุกง่ายแล้วไปเด็กๆลุกไปทำอะไรกินกันเดี๋ยวลุกไป
อ้าว
โอเค
<laughs>
ไป
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
สองวันกับอีกหนึ่งคืน ถือว่าจบหลักสูตรการ camping เบื้องต้น คราวนี้จะไปกับเพื่อนหรือไปกับครอบครัว อุ้ย สบายบือ basic แน่นปึก
นอกจากประสบการณ์การ camping ที่น้องๆได้รับกลับในฐานะมือใหม่หัดแคมป์แล้วนะคะ อีกสิ่งสำคัญก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะหลังจากจบกิจกรรม ทุกคนนั้นช่วยกันเก็บขยะที่นำขึ้นมาลงไปทิ้งด้านล่าง ทั้งสองคนบอกค่ะว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เพื่ออย่างน้อยที่สุด ห้องเรียนธรรมชาติของเด็กๆ ที่ไม่ต้องเสียเงินจ่ายค่าเทอม จะได้อยู่ให้ความรู้รุ่นสู่รุ่นไปอีกนานเท่านาน
เอาว่าถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ
มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไป เป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป